คือผมไม่อยากให้ใครมองผมแบบไร้ค่า ผมก็มีความสามารถนะ ผมก็เป็นคนนี่แหละ คนหนึ่งอะผมก็มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน อยากจะเอาความสามารถของผมอะถ่ายทอดให้เขาเห็น
ก็ทำให้คนอื่นดูถูกเราอ่ะมันดูถูกเรานี่มันลามไปถึง คนพิการทั้งหมดไงเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามช่วยเหลือทุกอย่าง ก็นั่นแหละครับก็คือได้งานมันก็ดีครับตรงเนี้ยดีใจครับที่ได้งาน
วันนี้ก็ได้มาที่เมืองพัทยาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพื่อที่มาดูอีกหนึ่งอาชีพที่เขาเปิดโอกาสให้สำหรับคนพิการได้เข้ามาทำงานค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยอุ๋ยก็ได้มาพูดคุยกับน้อง3คนนะคะที่เข้ามาทำงานที่นี่ สวัสดีค่ะน้องกระปุก
อ๋อสวัสดีค่ะ
กำลังทำงานอยู่เลย
ค่ะ
มาทำงานที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ก็ มาทำงานที่นี่เพราะว่าดูประกาศจากเว็บไซต์ของเมืองพัทยาค่ะ ค่ะเขามีประกาศว่ารับสมัครผู้พิการเข้าทำงานหลายอัตรา
อย่างคนแรกเนี่ยที่อุ๋ยได้มาพูดคุยก็คือน้องกระปุกค่ะ น้องกระปุกเนี่ยก็เป็นน้องผู้หญิงที่หน้าตาน่ารัก น้องเขาเนี่ยได้เข้ามาทำงานในตำแหน่ง graphic design ค่ะ ก็จะทำหน้าที่ในการออกแบบโลโก้หรือว่ากราฟิกหน้าเว็บต่างๆ ซึ่งน้องเขาก็มีความสามารถในด้านนี้หลังจากที่ได้ไปร่ำเรียนมานะคะ
ก็จะมีทำงานด้านคอมพิวเตอร์ก็เป็นงานเอกสารแล้วก็งานออกแบบพวกป้ายพวกเว็บไซต์พวกนี้ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้เราก็ทำออกแบบด้วย
ใช่ค่ะ
เว็บไซต์
ค่ะหน้าเว็บไซต์พวกนี้
ป้าย มาทำที่นี่ได้ นานหรือยังนะคะ
ประมาณครึ่งปีได้แล้วค่ะจากอีกไม่กี่เดือนก็ครบปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบปีเป็นยังไงบ้างระหว่างที่มาทำงานที่นี่เกือบปีแล้ว
ค่ะ ก็ดีมากเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ก็มันเป็นสำนักงานใหญ่ใช่ไหมคะพบปะผู้คนเยอะแยะแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานได้พบปะเพื่อนร่วมงานแล้วก็ได้มีทัศนคติใหม่ๆเพิ่มขึ้น
เพราะว่าน้องเขาจบทางด้านคอมพิวเตอร์มาให้ช่วยทางด้านงานคอม เพราะว่าในสำนักผอ.เนี่ยจะมีงานเกี่ยวกับด้านสนเทศ คือกล้องโทรทัศน์วงจรปิด แล้วก็ห้อง CCR เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดจะดูแลค่ะ ก็ดีอะค่ะ เขาให้ความสนใจแล้วก็ ปฏิบัติงาน อย่างสม่ำเสมอเช้าก็มาทำงานแต่เช้า โดยไม่เกเรอะค่ะ เขาจะมาทำงานในหน้าที่ที่เรามอบหมายให้เขา อย่างเรื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะให้เขาออกแบบทำกราฟิกอะไรที่เขาเรียนมาค่ะ ที่เขามีความสามารถค่ะ
ในส่วนของน้องผู้ชายสองคนนะคะ วันนี้ที่อุ๋ยมีโอกาสได้มาพูดคุย ก็คือน้องจอร์ดและน้องโป้ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองคน
สวัสดีครับ
โป้ ทำหน้าที่อะไรอยู่ที่นี่
ในส่วนของผมนี่นะครับเป็นกองการเจ้าหน้าที่นี่ก็จะเกี่ยวกับงานทางด้านพนักงานเมืองต่างๆเนี่ยจะไปในส่วนตรงนั้นของ
หมายถึงว่าข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานเกี่ยวกับเมือง
ใช่ครับจะทำงานเกี่ยวกับบุคค
อืม
ลนะ
บุคคลของเมืองพัทยา
เมืองพัทยาครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของจอร์จ
ของผมก็เป็นสาธารณสุขก็จะเป็นการนำเสนอโครงงานต่างๆของชุมชนนะครับ
อืม
ผมก็จะเป็นคนร่าง ไม่ใช่คนร่างเป็นคนพิมพ์เขาร่างมาผมจะพิมพ์ไปหนังสือออกไป
อืม
ออกโครงการต่างๆเนี่ยให้ชุมชนนะครับ
ค่ะ อืม
จากการที่ประกาศรับสมัครพนักงานที่เป็นคนพิการเข้ามาเนี่ยกำหนดตัวเลขของเราเนี่ย 2,500 คนเนี่ยเราสามารถจ้างคนพิการได้ถึง 25 คน ตอนนี้เนี่ยเราจ้างเข้ามาแล้วประมาณ 20 คนนะคะก็ปฏิบัติงานตามส่วนต่างๆของราชการเมืองพัทยาแล้วก็โรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาด้วย แล้วก็สำหรับน้องโป้เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญงานทางด้านคอมพิวเตอร์เราก็ ขาดแคลนผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องฐานข้อมูลบุคลากรของเมืองพัทยาก็ให้เขามาทำหน้าที่ช่วยเราในการที่จะกรอกข้อมูลต่างๆระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างๆของ ฝ่ายสรรหาบรรจุแต่งตั้งกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะแล้วทั้งสองคนมาทำงานที่นี่ได้ยังไงคะมาทำงานกันกี่ปีแล้วโป้คะ
จะครบปีแล้วครับ
ค่ะ
จบก็มาหางานทำ ผมก็จะไปหาหลายที่มาก
ค่ะ
ตอนนั้นนะ
อืม
ก็มา ไปอยู่หลายที่เพราะมันต้องดูด้วยว่าความสะดวกสบายอะไรของเราหรือเปล่าก็เลยมาเจอที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาเขาประกาศรับทางเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยมาสมัครที่นี่แล้วก็มาดูสถานที่ต่างๆแล้วก็โอเคมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับรถวีลแชร์แบบพวกผม ก็เลยมาเลือกทำในส่วนตรงนี้
อืม จอร์จเหรอคะ
ก็เข้ามาพร้อมกันครับ
อ๋อมาพร้อมกัน
ครับผมพร้อมกันเดียวกันเขามาโชว์ชวนผมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ผมมา
มาคนเดียวไม่ได้น้องทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมานะคะตั้งแต่ตอนสมัยเรียนค่ะแล้วน้องทั้งสองคนเนี่ยก็จะมีบุคลิกที่ขี้เล่นเป็นเหมือนคนที่แบบมีความสนุกสนานในตัวเองอะนะคะ
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ ผมต้องบอกผมเข็นรถไฟฟ้าจากที่บ้าน มาสมัครงานที่นี่เอง ก็ผมอยากทำงาน จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองด้วยตัวเอง แต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้เราภูมิใจคือแบบ เรามีงานทำนะ หน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดูแลชีวิตตัวเองได้ คือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก อย่าได้แต่คิดนะครับ โอกาสมันมีอยู่เสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณนะจะคว้ามันไว้หรือเปล่า
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
แล้วก่อนหน้านี้เห็นเมื่อกี้นี้บอกว่าทางโป้บอกว่าโป้ก็เคยดูงานไว้ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะดู มันไม่สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางยังไง
อย่าง รถอย่างคนพิการที่นั่งวีลแชร์แบบพวกผมเนี่ยนะแบบ
ค่ะ
พวกเราเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างถ้าเกิดไปงานในกรุงเทพนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันจะติดตรงที่การเดินทาง
อืม
จะปัญหาใหญ่เลยสำหรับวีลแชร์อย่างเราการเดินทาง
จะขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้
นั่นแหละครับขึ้นรถเมล์
จะขึ้นแท็กซี่ก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
ไม่รับ
มันจะ
ไม่รับด้วยเนาะ
ไม่รับด้วยบางคันนะ
อืม
แล้วจะให้พวกผม ออกกำลังกายปั่นไปเงี้ยนะ ที่จะไปทำงานหาห้องพักที่ใกล้ๆมันก็ได้แต่มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับพวกผมการข้ามถนนอะไรต่างๆ
อืม อืมใช่ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งค่ะที่เป็นปัญหาสำหรับคนพิการนะคะที่ทำให้คนพิการเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะออกมาข้างนอกไม่ค่อยอยากที่จะออกไปหางานทำเพราะว่า เขาเดินทางไม่สะดวกไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปทำงานได้หรือเวลาเขาเดินทางออกไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายมากกว่า เงินเดือนที่เขาได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะออกไปข้างนอกอะค่ะ แล้วอย่างนี้ทั้งสองคนนี้เดินทางมาทำงานที่นี่ยังไงคะ โป้
สำหรับผมนะครับผมคือจ้างต้องบอกว่าจ้างรถเขามาส่ง ก
อืม็เป็นรถอะไรเอ่ย
จริง เป็นรถซาเล้งต่อพ่วงอะครับ
อ๋อ
ครับก็จะอยู่เดือนละ1,100
อ๋อจ้างเป็นรายเดือน
เป็นรายเดือนครับ
มารับแล้วก็มารับตอนส่งด้วย
ใช่ครับ
อืมแล้ว จอร์จอะคะ
ผมจะที่บ้านมาส่งครับทางครอบครัวครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือที่บ้านมารับมาส่ง
ไปรับมารับมาส่งก็ลำบากเขานะ โอเค
ในมุมมองเราคือเราอยากที่จะ มาได้ด้วยตัวเองทำได้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึง
ปกติก็ ซาเล้งมากับเพื่อนค่ะ
ทราบว่าที่เมืองนี่ซาเล้งนี่เป็นยอดฮิตเลยเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles> เหมือนพวก Porsche อะไรอย่างงี้นะคะ
อ๋อเหรอ
นิยมมาก <chuckles> เพราะมันสะดวกมากค่ะ
เหรอ มันสะดวกสำหรับรถวีลแชร์
ใช่ค่ะสะดวกมากเพราะว่าก็คือเอารถวีลแชร์ขึ้นแล้วก็ขับมาได้เลย
และที่นี่ก็ทราบว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสำหรับคนนั่งรถวีลแชร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ห้องน้ำก็มีแล้วก็ทางลาดอย่างงี้ก็มีค่ะห้องน้ำสำคัญมากค่ะสำหรับพวกโต๊ะวีลแชร์อย่างเงี้ยว่าถ้าเราเข้าห้องน้ำไม่ได้เราก็ต้องกลั้นปัสสาวะแล้วจะทำให้เป็นโรคด้วยอะค่ะ หลายอย่างห้องน้ำนี่สำคัญที่สุดเลยว่าทางลาดอย่างเงี้ยมันยังทำขึ้นมาง่ายกว่าห้องน้ำห้องน้ำนี่ต้องทำตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ
มันจะมีทางลาดทุกที่ครับห้องน้ำโรงอาหาร
ห้องน้ำกว้าง
กว้างครับ
สำหรับรถวีลแชร์เข้าได้
ครับกว้าง
อ๋อ
กว้างมากครับแล้วก็โรงอาหารก็กว้างคือไปได้ทุกที่อ่ะ แล้วก็ลิฟต์มีลิฟต์ขึ้นทุกชั้น ก็สะดวกตรงเรื่อง
อ๋อ
support ตรงนี้
สถานที่ของเราพร้อมมากค่ะก็ในเรื่องของทางลาดชันไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำคนพิการแล้วก็ลิฟต์แต่ก็มีบางจุดเท่านั้นที่เรายังไม่สามารถส่งวีลแชร์เข้าไปทำงานตาม อย่าง กองพัสดุที่มันจะมีคือบางจุดมันส่งไม่ได้ก็ยังไม่ส่งแต่บางจุดที่ส่งไปพร้อมเนี่ยได้อย่างเช่นโรงเรียนที่เราส่งไปเนี่ยโรงเรียนเมืองพัทยา2ก็ส่งไปเขาก็มี ทางลาดชันที่จะขึ้นทำงานได้คือต้องไปตรวจการทำงานตรงจุดนี้ก็คือว่า1ต้องไปสืบทราบข้อมูลกันว่าโรงเรียนเมืองพัทยาหรือส่วนราชการตรงไหนที่มีสถานที่ที่รองรับเขาได้ก็ต้องตรวจดูตามความเหมาะสมของสภาพการพิการของเขา
ในส่วนของสถานที่ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาเนี่ย เขาก็มีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น้อยมากเลยที่เขาจะมาปรับทีหลัง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางลาดหรือแม้กระทั่งห้องน้ำเนี่ยเขาก็ได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนที่น้องๆจะมาทำงานแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าที่เมืองเนี่ยเขาก็ให้ความใส่ใจในเรื่องของคนพิการมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นทางจอร์จบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่แล้วมีความสุข happy
ครับ
เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงคะ
ก็ดีครับเขาก็ดูแลเขาก็ ช่วยเหลือเราดีครับ
พี่ๆเขาก็ช่วยเหลือเราผมหลายอย่างเลยก็ถึงบอกว่าเกรงใจพวกพี่ๆเขามากก็
ค่ะ
ตอนที่ผมมาสมัครงานที่นี่
ค่ะ
ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาห้องเช่าที่ไหน
อ๋อ
เพราะเราเองไม่มีรถ
อ
แล้วก็หาห้องเช่าลำบากมากเลยทั้งยังจะเป็นพวก
ืม
มีถึงมีหาห้องเช่าได้แต่ว่าเราก็อาจจะไม่สามารถสะดวกที่จะอยู่ได้
อ่าใช่
พวกพี่ที่เมืองก็ไปหา ห้องเช่าให้
อ๋อพวกพี่เขาช่วยดูให้
ใช่ครับแล้วก็ทำทางลาดชันในการเข้าห้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ทำห้องนงห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย
อ๋อ
ที่จะสะดวกสำหรับเราเขาน่ารักกันมากเลยครับ
อ๋อ โอ้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าน้ำใจคนไทย
ครับ
เขาเป็นคนปกติเหมือนเราทั่วไป ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขามีส่วนไหนที่พิการ เพราะว่าเขาสามารถทำงานได้เหมือนคนปกติ โป้กับจอร์จทำงานดี ผลตอบรับทุกคนก็รักกัน เพราะว่า ไม่มี ส่วนไหนที่จะไม่ เอ็นดูเขา เพราะว่า เขาเป็นคนมีจิตใจชอบช่วยเหลือ เพื่อนฝูง อยู่แล้ว ทุกคนก็รักกันรักใคร่
การเข้ากับผู้ร่วมงานเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีจิตใจเขาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้ร่วมงานคือจะพยายามเข้าถามได้เลยว่ามีงานอะไรให้ผมช่วยไหมผมยินดีที่จะช่วยคือว่างงานไม่ได้เขาจะรู้สึกเหงาทันทีเราจะคอย หนึ่งสอนงานด้วยแล้วก็มอบงานให้เขาทำ แล้วก็การเข้ากับเพื่อนร่วมงานเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีแล้วก็เขาจะไม่ทำตัวเป็นภาระของเพื่อนร่วมงานจะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแม้แต่ถ่ายเอกสารเขาเป็นวีลแชร์แท้ๆเขาสามารถถ่ายเอกสารคือถ่ายเอกสารแล้วก็เดินช่วยโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ได้อย่างคือสะดวกไม่ได้เกิดเป็นภาระอะไรใดๆทั้งสิ้น คือมันทำให้เกิดว่าการทำงานร่วมกันกับเราเป็นผู้ที่มีร่างกายครบสมบูรณ์กับพนักงานทุกคนกับโป้เนี่ย เขาพิการเราไม่เกิดความเหลื่อมล้ำ มันเข้า smooth กันได้มันเริ่มซึมซาบ
วันนี้ทำมาเกือบปีแล้ว
ค่ะ
เพื่อนๆร่วมงานน่ารัก
ค่ะ
ทำยังไงให้เขารักเราด้วยทำยังไงให้เขารู้สึกดีกับเรา
เราก็ถ้าเราเป็นเด็กกว่าเขาเราก็ควรจะนอบน้อมถ่อมตนพูดจาเราก็ต้อง สัมมาคารวะอะค่ะแต่ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันเราก็คือจะต้องจริงใจอะค่ะพี่มีอะไรถ้าเราช่วยเหลือด้านเดินเหินไม่ได้ก็ขอความช่วยเหลือให้เอ๊ยช่วยเหลือเขาด้านอื่นๆแทนการพูดคุยของเราการเขียนหนังสือช่วยเขาพิมพ์งานอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่มีงานก็ถามช่วยเฉยๆก็ยังดีกว่าที่เราไม่คุยกับใครนั่งเงียบๆมันก็จะไม่ดีอะค่ะ ถ้าอยากให้เขารักก็คือต้องพูดคุยมีอัธยาศัยอะค่ะ
ไม่มีใครว่าอะไรก็พยายามจะให้ความช่วยเหลือเขา อย่างเรื่องโต๊ะที่นั่งอะก็พยายามจะให้เขากว้างๆเพราะว่าเขาต้องใช้รถวีลแชร์เข้าไปอะไรเงี้ยก็จะช่วยจัดสถานที่ให้เขาอะไรเงี้ยทุกคนไม่ได้รังเกียจค่ะมีแต่ห่วงใยอะค่ะไม่ได้ว่าคนพิการแล้วเราจะรังเกียจจะห่วงใยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้อย่างประตูอย่างเงี้ยถ้าเขาจะออกอะไรเงี้ยเขาก็จะลุกไปเปิดประตูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ ผมต้องบอกผมเข็นรถไฟฟ้าจากที่บ้าน มาสมัครงานที่นี่เอง ก็ผมอยากทำงาน จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองด้วยตัวเอง แต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้เราภูมิใจคือแบบ เรามีงานทำนะ หน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดูแลชีวิตตัวเองได้ คือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก อย่าได้แต่คิดนะครับ โอกาสมันมีอยู่เสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณนะจะคว้ามันไว้หรือเปล่า
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เวลาได้มาทำงานในที่ที่เขาเปิดโอกาสรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
รู้สึกดีมากกว่าเพราะว่าเพราะเขาเปิดโอกาสแล้วเขาก็คงพร้อมในระดับหนึ่งแล้วพอเราเข้ามาเราก็จะไม่อึดอัดมากค่ะแล้วส่วนใหญ่พวกที่เขาเปิดโอกาสแล้วเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราค่อนข้าง safe พอสมควรแล้ว อาจจะแบบปรับแก้แค่นิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าที่ที่เขายังไม่มียังไม่เปิดโอกาสให้เราเลยไปอยู่ก็จะลำบากมากค่ะ
ณวันนี้มีงานทำแล้วรู้สึกแตกต่างจากสมัยก่อนยังไงบ้างไหมคะ
แตกต่างมากค่ะเราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราไม่เป็นภาระสังคมนะเราเดินไปไหนเราใช้จ่ายจับจ่ายอะไรเราเนี่ยเราไม่ได้ขอเขามาเออเราจ่ายด้วยตังค์ของเราเองเราทำงาน เราหาเงินด้วยอาชีพสุจริตของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราได้งานแล้วเรา จะแนะนำเขายังไงในการที่เขาจะออกมาทำงาน หรือว่าจะไปสมัครงานที่ไหนก็ตาม อย่างแรกเลยควรที่จะ ยังไง
เขาต้องเริ่มจากถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่พิการที่ว่าเขายังอยู่กับบ้านอยู่นะครับผมคิดว่าเขาต้องเริ่มจากการเคลียร์ความคิดเขาก่อนตัดสินใจ
ค่ะ
แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดจากที่เขานอนอยู่กับบ้านเงี้ย เขามัวแต่คิดว่าเราทำไม่ได้อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมเราก็
ใช่ ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้ มันก็ทำไม่ได้
มันก็ไม่ได้อย่างนั้นนะ เราก็
อืม
ตัดสินใจมันเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามฝึกฝน ให้เราสามารถช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรกอันดับที่สองคือเราก็มาคิดว่าเรามีความรู้อะไรบ้างถ้าไม่มีเราไปหามา
ก็ตัดสินใจแล้วก็ สร้างศักยภาพตัวเองคนเราผมเชื่อนะคนทุกคนมีสิ่งดีในตัวเองทุกคนเราจะหาเจอไหมเนี่ยเราก็
มีศักยภาพ
หาศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้ ศักยภาพ อยู่ในตัวทุกคนแล้วครับ ถ้าเปิดใจถ้าเราคิดว่าเรา อยู่อย่างเงี้ยเสียเวลาเชื่อผมครับคนที่อยู่กับบ้านหรือไม่คิดจะทำอะไรเนี่ยผมเคยเป็นมาก่อน ออกมาเถอะเสียเวลาเปล่าๆครับหาศักยภาพตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ออกมาทำงานมาลุยกับผมเกิดมาทั้งทีนี่ ทุกปัญหาคือความท้าทายครับเชื่อผมอะมันสนุกชีวิตของเรามีเยอะครับ
อืม
อย่าทำ ว่าตัวเราเนี่ยมีปมด้อยอย่าว่าอุ๊ยเราพิการแล้วจะนั่นกลัวเขารังเกียจไม่ใช่เราจะต้องเตรียมของเราว่าเนี่ยเราจะต้องเข้ากับเขาให้ได้ทำทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทำปมด้อยให้ตัวเองอะค่ะ
เขาแค่เพียงพิการแต่ร่างกายแต่เรื่องของความสามารถ ของเขายอมรับว่า เขามีความสามารถเต็มที่ที่จะช่วยงานเราได้ ค่ะ ก็ฝาก ทางหน่วยงานสถานประกอบการที่กำลังสรรหาหรือกำลังดูอยู่ก็ ช่วยพิจารณาถ้าเกิดเขาไปรับสมัครเขาไปสมัครนะคะ
สิ่งที่อยากจะฝากนะคะ ก็อยากจะฝากถึงคนพิการค่ะ ที่ยังอยู่ที่บ้านหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเปิดโอกาสให้กับตนเองค่ะ เปิดให้โอกาสให้กับตนเองที่จะออกมาสู่โลกภายนอกนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังปิดกั้นตนเอง หรือว่าเรายังมีความกลัวอยู่เนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะดูโลกภายนอกได้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราก็สามารถทำได้เหมือนกับคนทั่วๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยเราต้องกล้า พอเรากล้าแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเปิดโอกาสให้กับตนเองค่ะ ในส่วนของสถานประกอบการก็เช่นกันค่ะ ก็อยากที่จะให้เปิดโอกาสให้กับคนพิการในการที่จะมาทำงานร่วมนะคะ คนพิการเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าไม่เป็นภาระสำหรับคุณแน่ๆเลย เพราะว่าคนพิการเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเขาก็จะพยายามทำสิ่งที่ทุกคนให้โอกาสเนี่ยได้อย่างดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ หรือเอาพุตที่จะออกมาเนี่ยอุ๋ยเชื่อว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ จะเป็นผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ต่อองค์กรของคุณค่ะ ยังไงก็อยากให้องค์กรต่างๆ เปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจให้สำหรับคนพิการด้วยค่ะ
คือผมไม่อยากให้ใครมองผมแบบไร้ค่า ผมก็มีความสามารถนะ อยากจะเอาความสามารถของผมถ่ายทอดให้เขาเห็น
ผมเชื่อนะคนทุกคนมีสิ่งดีในตัวเองทุกคนเราจะหาเจอไหมเนี่ยเราก็ หาศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้
ชีวิตเรามีคุณค่าก็สามารถแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราไม่เป็นภาระสังคมนะเราหาเงินด้วยอาชีพสุจริตของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ